นี่แหละมันทุกข์ยากเลยวะ
ซองอันนี้อันนี้ทีมงานเนาะซองลาดลาวเนาะ ซองเบิ่งว่าทางไปทางไหน ลงลงลง ลงเองเด้อบัดนี้เด้อ ว้าย ทีมงาน เห็นน้องหนามแต่ลงบ่ได้ หาทางลงบ่ได้ แม่นทินเจ้าของแนวนี่แหละ ภายใน
เราว่าอยู่ อยากคุ้มบ่ เงี้ยอีกแล้วนี่เงี้ยอีกแล้ว
พี่ เสาไฟกันมันตั้งจะกูสุดเพียงนี่ปิดผู้ดิ
อ๋อมันมีเสาไฟอยู่ผมอยู่ไป
ว่ามันนี่ได้ปลาหรอ ไปไหนวะนี่
ขึ้นรถขึ้นรถ
ล้างโรงงานเลย
ขึ้นรถ โอ้ทีมงานบ่าวศักดาบ่เกินบ่ธรรมดาไปไปไป เปลี่ยนไม้ก่อน เปลี่ยนไม้ก่อนพี่น้อง กระติบเขาพร้อม
ได้ได้ห้องห้องห้องก็ได้ปะเนี่ยเว้ย อยู่เขาแล้วได้นี่ ไอ้บ้านได้เปิดปะเนี่ย
เปิดเลยดิ ถ่าย
สี่ ทิมขยะดีๆ